สบายดีพี่น้อง สบายดีสุหม่องสุบ่อน สุผู้สุคน พบพ้อกับช่องน้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮากำลังสิกลับแล้วพี่น้อง มาจากบ้านเขาลุงเนาะ เขาบ่าวภูไทสาวการ์ตูน เขาป่าเขาลุงนั่นล่ะ แต่บ่ฮู้ว่าหมู่บ้านหยังทางหน้านี่ เฮามาทางลัด
บ่เคยมาจักเทื่อ
บ่เคยมาจักเทื่อ สบายดีป้าลุงแม่ ฮะ ผู้นำหน้าทางไปแหละ น้องแคทกับลุง แต่ว่าบ้านหยังก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง <laughs> บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ
แต่คันถามว่าไกลบ่กับบ้านเฮา
บ่ไกลดอก ภาคอัน ภาคป่านะว่าแล้วกันเนาะ มีหมู่บ้านคนนี่เนาะ แถวนี้ก็ได้เนาะ ลุงเพิ่นว่าทางนี้มันใกล้ ก็เลยว่าสิเมือส่งสู่เฮา บ่ได้
ทางลัดเฮาบ่เคยมาจักเทื่อ
เข้ามาจั่ง มันมาเทื่อหน้าจั่งสิง่ายว่าซั่นนะ จั่งสิบ่ได้โค้งขึ้นไป แต่ว่าทางนี้มันก็บ่ได้กินขี้ฝุ่นเด้พี่น้องเด้
เริ่มลงไฮ่นาแล้ว
อันนั้นยังมีบ้าน
เริ่มลัดแล้ว โอ้ บ้านเขาก็ใหญ่เลยเว้ย เฮือนก็มีแต่หลังใหญ่
ๆ ลัดท่งลัดท่าไปแล้วบัดนี้
มันก็บ่ได้ทางน้อย มันก็คือกับทางเฮาลัดไปตลาดนาบง
โอ้ เขาลุงไปทางหน้ากับน้องแคท แต่ว่าลัดท่งแล้วตอนนี้ สงสัยขึ้นไปนี่ก็สิเป็นบ้านนาดู่นะเบิ่งทรง
เออ มันต้องบ่มีบ้านหยังอีกแล้วเนาะ
แต่ว่าพี่น้อง โอ้ สุดแหล่งเลยเด้ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิซอดออกไส ฮู้ว่าไปขึ้นในบ้านนาคำน่ะบ่
บ้านนาคำ บ้าน
เบิ่งบรรยากาศตอนแดดไปนำพี่น้อง
ฮ้อนเลยเนาะ
ฮ้อนแล้ว เอาออก เอาออกโลด มันบ่มีขี้ฝุ่นเลย เสื้อผ้าปิดปากให้หลาน
จักสิฮ้อนจักมื้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ ผู้นำทางก็บ่ได้เหลียวหลังนี่นะ สวนข้าวโพดไปอีก
โอ้โห ไปนึกว่ายา
สวนข้าวโพด
ให้อ้ายมาส่ง ให้บ่าวผู้ไทมาส่ง เมือทางลัด
ทางลายตา หรือว่าอีหยังกะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ขี่รถเนาะ กล้องมันก็สิบ่กันสั่นปานใดเนาะ <coughs> เสียงคนพากย์อะเป็นหวัดแหน่ สิเสียงเน่อๆ เน่อมี ตอนที่เพิ่นบ่ทันเอากันเคยลัดบ่น้อเนาะ จังว่าฮู้ทางนี่เนาะ <laughs> อี คือว่าจังได๋ จังฮู้ทางลัด กระเดียมหยังวะ
ทางลัดเนาะ
บ่สินี่กระเดียมตีน บ่ บ่สิ อันนี้คือทางลัดเด้อ ผู้อยู่ใกล้ ผู้อยู่ไกล ผู้อยากกันมาบ้านผู้สาวหั้นนะ เบิ่งเอาเด้อเส้นทางนี่ สิถ่ายจน
นาดูบ้านใหม่
เออ
เพราะเขาเจ้าก็ฮู้จักดี เขาเจ้าคนบ้านนาดูว่า
บ่แล้ว ผู้อยากมาเล่นสาวบ้านใหม่
สมมุติคนทางอื่นบ่ หรือว่าบ่าวดาวบ้านนาบ่
หรือว่าบ่าวดาวอยากมาหาผู้สาวนี่ ลัดมาโลดเด้อดาว มึงอย่าโค้งไปทางนั้น กินขี้ฝุ่น
โอ้ แต่กลางคืนนี่บ่เป็นตาได้ กลางเว็นนี่พอได้อยู่ กลางเว็น กลางคืนนี่บ่เป็นตา มันป่า ไสว่ามีหลายแยก ยังบ่ฮอดบ่ คือบ่เห็นมีหลายแยกเด้
ไปแยกมันหาเด้
แยกทางใหญ่นะ พอก่อนก็ได้เฮ้ย
พอก่อนเลย
โอ้ย มีป่า
อันเบิ่งป่าไปได้รถไปหยัง
พอ พอ
อ้าว พี่น้องเอ้ย เคยหลาเพิ่นว่าพอก่อน แต่ว่าทางเขาก็ดีอยู่
จักอยู่ไสอยู่
ถามทางมาหา บ่าวผู้ไทยนะมาส่งฮอดแต่เคิ่งทาง <laughs> มาส่งฮอดห้วยแล้วกลับเมือ
บ่เคิ่งมาส่งนะ เออ อันนี้ไกลกว่า
ออกมาใส่บ้านนาดู แต่ออกมาใส่จนนั้นเซิงสามแยกกัน นาจาน พี่น้องเอ้ย เซิงสามแยกนาจานออกมานะ
ถ้าแม่นว่าบ่อยากเมือส่งลูกสาวนะ เมือทางนั้นเลย
อันนี้ก็สิเป็นหมู่บ้านนาดูเนาะ เมืองไชยภูทอง
เมืองไชยภูทองเลย ก็ถือว่าใกล้ ใกล้แน่พี่น้อง ใกล้กว่าทางโค้ง
ดี ดีแต่บ่ได้กินฝุ่น
ดีแต่บ่ได้กินฝุ่น แต่ทางก็ทุลักทุเลอยู่นั่นแหละ
เออ
เพราะคันนาน้อยๆ
แต่ว่าพี่น้องเอ้ย วันศุกร์น่ะสิได้ไปใหม่ ผูกแขน
ไป
ผูกแขนหลานชาย
มีคนอยู่
ทางแม่ ออกแต่ไพ่ออกแต่กำนั่นแหละพี่น้อง
เขาจะมีไปผูกแขนเนาะ
ผู้ใดเนาะสิอยากกันผูกแขนหลานน้อยเนาะพี่น้อง
เขาไปผูกก็
สั่งตรงเลยเด้อพี่น้อง ผ่านน้องสาวหล่าก็ได้ วันศุกร์นี่แหละที่ผูกแขนเพิ่น เพิ่นบอกให้ไปอยู่ แต่ว่า ก็รอลุ้นเนาะพี่น้องเนาะว่า
ได้ไปอยู่ดอกเนาะ
น้องสาวหล่ากับเคยหล่าสิว่างบ่
ว่างอยู่ดอก
ก็สิว่างอยู่ดอกช่วงเช้าน่ะ แม่น้องเทนเพิ่นก็สิบ่ได้ไปไสดอกถ้าไปก็สิไปตอนบ่ายๆตอนอันนั้น
เพราะว่ามันบ่แม่นยามหน้าว่างอยู่ดอก ได้ไปได้ไป
ได้ไปบ่
ได้ไป
นี่เลย ทางใหม่นั่นครับ เด้ทางนั่น มองทางใหม่น่ะเด้ เออ ในทางใหม่เขาเฮ็ดน่ะเด้ที่พ่อใหญ่อันนั้นน่ะ
เขากำลังสิเฮ็ดบ่
เลยมื้อวันศุกร์น่ะลงไปได้นี่โลด
เออ ไปออกไม่ใช่บัดนี้คือบ่เห็นมีทาง
มองเขาเฮ็ดทางใหม่เจ้าทำก็ว่าแม่นทางเฮ้ยนั่นเด้
เออแถวนี้นั่นบ่เห็นมีทางออก
นี่อยู่ทางกูน่ะ
บ่นี่บ่
เออ เฮ็ดหยังเนาะ
เออ ได้ เที่ยวด้วยนะ
เออ ไอ้สี เอื้อยเพิ่นเรียกว่างี้นะเพิ่นก็กลัวซะอีก อีไผแล้วเพิ่นสิว่าแล้วเนาะ โอ้ถาม
คือดอก
บ่เห็นมาบุญน่ะถามเลยว่าอีร้อยไปไสบ่
บอกเจ้านะ
อืม นี่ก็สิเป็นหมู่บ้าน ตามทางเนาะพี่น้องก็สิยาวลง
ยาวแล้ว
จนอย่างกัน
ยาวแล้วก็ใหญ่พร้อมได้หมู่บ้านเขาเจ้าก็ได้
จนทิศบ้านน่ะนะหัวค่ำพุ่นแหละ ติดกันพุ่นแหละ มันสิเป็นทางเข้าวัดเขาเจ้า ข้อยน่ะคิดว่านี่เข้ามาแล้วนี่
เรื่องนั้น
แต่มันไม่ใช่เลย เออ
เพราะว่าแถววัดก็อาจสิมีกว่าแต่ว่าลงเต็มมันสิลงแต่ว่าบ่ต้องลงเด้เพราะว่าย่านทะลุวัดนี่
บอก
ของวัดมันก็สิเป็น วัดมันต้องมีแหละ เพราะฉะนั้นเวลาบ้านเขาเปิดมันเองรู้สึกยังเขามีไปมาปัด นี่ไงเขาตำหูไง ตำหู
โอ้บ้านหลังนี้งามเนาะ
นี่
อืม หลายแสนเติบเลย
จริงก็น้ำเกิดเจ้าให้เอา
แม่แต่สิเป็นเงินลูก
งามกับเจ้าเฮ็ดเอาบ่
อืม
อีร้อยเลยเฮ็ดให้ผู้อีร้อยผู้เฮ็ดเฮือนแล้วเลย
น้อยเฮ็ดให้แม่เด้อ
ข้าว่าตันทาซีสำเงินก่อนนะ
เงินร้อยมันเลยทาสีอยู่
อืม
แต่ว่ามีหมู่คือกันพี่น้องบ้านนั้นดูแต่เขาเจ้าบ่ได้อยู่บ้าน มีคนรู้จัก บ่คุยกับไผแล้ว ยังบ่ได้สุดเด้พี่น้อง ทีแรกว่าสิถ่ายให้เบิ่งยาวๆ ตั้งแต่บัดนี้ทางมันบ่เป็นตา ก็เลยเก็บโทรศัพท์เสีย
โหดเกิน แต่ว่าไอ้บ่ได้กินขี้ฝุ่น แทบสิบ่มีรถสวนนี่ บ่มีซ้ำนะ
เพื่อนเหรอพี่น้องเอ้ย จะได้อำลาพาจากละ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคน เบิ่งเส้นทางเขาบ่จบซ้ำ มาฮอดตะนาดูแล้วก็พอดีมาฮอดนาโมงโนนสูงเลยบัดนี้ จ้าง จ้าง สบายดี <laughs> หลงทางสนั่น